หนึ่งภาพแต่ล้านความรู้สึก อุ๋งอิ๋งครูหมอนอิง ผู้ติดตามที่เป็นให้มากกว่าผู้ติดตาม ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทางผู้ติดตามเนาะครับผมนั่นก็คือครูหมอนอิงหรือพี่หมอนอิงของอีหล่าน้อยเฮาผู้ติดตามที่เป็นให้มากกว่าผู้ติดตาม เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งครูในเวลาเดียวกัน ผมเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC ที่ติดตามอีหล่าน้อยเฮามาเนาะครับผมเนาะน่าจะเห็นถึงความน่ารัก ของทางอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็ทางครูหมอนอิง ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน การดูแล support ซึ่งกันและกัน เชื่อว่า FC อีหล่าน้อยเฮาน่าจะเห็นตลอดมา บ่าวอีสานก็บ่อยากเว้าหยังหลายพี่น้อง เชื่อว่าคลิปนี้ สามารถบรรยายได้ดีกว่าคำพูดของบ่าวอีสาน อยากพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้นำกัน ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
อยากนำเด้อ เขาว่าจะกินมันที่หลาย เอียงเกาะ
ผัวฝรั่งไม่กินหลาย
เอียงเกาะ
ฉันอยากให้มีผัวอยู่ ยานะ
เป็นหยัง
กินหลาย
เป็นหยัง
เขาว่ากินหลายหลายมันสิได้ผัวฝรั่ง
โอเค กินหลายๆคนฉัน วางฉันเนาะ แต่เมื่อวานจะโดด มันจะกินผู้เดียว หืม เอียงเกาะ
สู้ๆนะเด็กหญิง พวกหาให้อีกแล้วไว้
เอาดีๆพอเร็วๆเป็นการเป็นงาน
เวลาต่อจากนี้ไป
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน
มาสัมผัสกับศิลปินรับเชิญ
มาสัมผัสศิลปินรับเชิญ
หมอนิ่งแสนสวย
พี่หมอติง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  เอาไปโทษอาจารย์ ได้เลย
เนี่ย เออ เด็กกับน้อง เออ เนี่ย เออ เอา เนี่ย เอา ยุ้มกันแล้วพี่น้อง ยุ้มกันแล้ว
อะไรเนี่ย ห้ามเลยเป็นบ่นี่ หวงเล่นบ่นี่ เออ โอ้ย นายอยู่เขาแล้ว เบิ่งแน่ อุตส่าห์คนมาจูนบามา มาบาคักบาแน่ เออ ซิมมาหั่น